ซ่อมภาคจ่ายไฟเครื่องปรินเตอร์นะครับ อาการไฟมันไม่ออกจาก switching power supply แล้วส่งไปเลี้ยงเมนบอร์ดหรืออะไรต่างๆเลยเนี่ยมันไม่ออกจากเนี่ย แสดงว่าในส่วนนี้ภาคจ่ายไฟมันเสียอยู่นะครับผมทำการซ่อมนะครับ วัดดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนทำการซ่อมนะครับ เพื่อนนำพามาแบบนี้นะเครื่องปรินเตอร์ผมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบยี่ห้อนะครับ MPW 92221 คำเตือนอะไรของเขาเนี่ยเอามาดูฟิวส์กันก่อน ฟิวส์ขาดนะครับ นี่คือ MOSFET นะครับ เบอร์ 3565 ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ขึ้นข้างสลับขาสิ ขึ้นอีกข้าง MOSFET เสียไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประเมินต้นๆว่าเป็น MOSFET เสียนะครับ ส่งผลให้ฟิวส์ขาดนะมาดูไดโอดดูอะไรด้วยนะตาม step ขั้นตอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องแกะออกมาก่อนนะจากลายวงจรตัวนี้จาก โครงสร้างของมันก่อนนะครับ เราจะซ่อมมัน มันต้องแกะออกมานะครับ ตัวนี้ เพื่อนช่าง ที่ซ่อมในส่วนของคอมพิวเตอร์ส่งมานะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้มันมีล็อกอยู่ตรงนี้ ก็หลุดออกมาแบบนี้ โอเคนะครับ แน่นอนอยู่แล้วสิ่งต่อมาก็คือเมื่อรู้ว่า MOSFET เสียเอา MOSFET ออกนะครับ โอ้มีมดเข้าด้วยนะครับนะ น่าจะเป็นสาเหตุแห่งการเสียหรือเปล่ามดเนี่ย เดี๋ยว MOSFET ออกมาก่อนนะครับ ละลายช้าหน่อยเพราะว่ามันมีมดอยู่นี่นะ มดมันมาบดมาบังในส่วนของความร้อนที่จะถ่ายเทไปที่ขาของอะไรตัวนี้นะครับ มันเลยละลายช้าหน่อยนี่นะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ เหนือมันไม่เหนือความคาดหมายอะไรหรอก ละลายคือเก่ามันนั่นแหละนะครับ เมื่อให้ความร้อนแล้วก็งัดมันออกมาหน่อย ทีนี้มันจะร้อนมากเลยนะครับ นี่คือ S ตัวนี้ K3565 นะครับ 3565 เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าการช็อตมันช็อตจริงๆแค่ไหนอย่างไรนะครับ โอเคนะครับทำความสะอาดตัวนี้ไว้รอเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะใส่ MOSFET ทีนี้ถอดออกแล้วนะครับ ตัวนี้ MOSFET อันแดงๆนี่มดนะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ วัดดูนะครับ MOSFET เสียบ้างนะครับ ปกติจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะ MOSFET ถ้าขึ้นสองข้างแบบนี้นะครับ ขา drain ขาซอสนะครับขา drain ขาซอสถ้าขึ้นมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างค่อยวัดต่อแต่ถ้าขึ้นสองข้างแบบนี้เสียไปแล้วนะครับ ทีนี้ฟิวตัวนี้ก็ขาดอยู่นะครับนี่ฟิวตัวนี้ก็ขาดอยู่นะครับ ฟิวตัวนี้ขาดอยู่วัดดูไดโอดหน่อยสิ มิเตอร์มัน น่าจะเห็นนะฮะ ไดโอดพวกนี้ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นข้างแบบนี้นะไม่ขึ้นข้างแบบนี้นะครับตัวต่อไปครับ ขึ้นข้างสลับขาขึ้นสองข้างตัวนี้พังไปแล้วนะครับ ตัวต่อไปขึ้นข้างสลับขาขึ้นอีกนะตัวนี้เสียอีกนะฮะ ตัวนี้ขึ้นข้างไหมตัวนี้ขึ้นข้าง สลับขาไม่ขึ้นข้าง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไดโอด2ตัวนี้เสียด้วยนะครับไดโอด2ตัวนี้เสียด้วย แล้วถอดออกมาลอยขาออกมาแล้วมาวัดดูนะครับ ให้ความร้อนแบบนี้ ตัวนี้งัดขามันก่อนครับขามันพับอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันโอ้มันไม่ถูกตัวมันอยู่นี่ผิดตัวผิดตัวสองตัวนี้ดีไปตัวนี้ดีอยู่ นี่ตัวนี้มัน งัดผิดนะเมื่อกี้ ต้องงัดตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ก็เสียด้วยนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณ1นะวัดนอกวงจรแล้วนะครับ มันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับนี่เห็นไหมครับขึ้นสองข้างนะสลับขาแล้วยังขึ้นอยู่เสียนะครับ นี่นะครับ ขึ้นสองข้างเสียนะครับ เสียแล้วนะครับ มีไดโอดนะครับเสียแล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ซ่อมอยู่นะครับเพราะเป็นแนวทางนะครับ ทีนี้ในส่วนของฟิวส์มันมีเสียงรบกวน พอดี ร้านใกล้กันเขาซ่อม เครื่องตัดหญ้าเนี่ย ทีนี้ฟิวนะฟิวหาฟิวมาใส่ก่อนนะครับ ฟิวใส่ MOSFET ไม่ใช่ใส่ฟิวใส่ไดโอดก่อนนะนี่นะ อย่าเพิ่งไปใส่ MOSFET นี่ครับ ใส่ฟิวก่อน เปลี่ยนฟิวก่อนดีกว่า ขาดหมดแล้วฟิวก็ได้ครับ โอ้ย ฟิวที่จะใส่ใหม่นี่มันไม่มีขาเหมือนของไอ้ตัวนี้ฮะถ้าจะถอดตัวนี้มาเสียบก็ขี้ข้านถอดนะครับนะ เอางี้แหละ ใส่ฟิวนะฟิวที่เขาแนะนำนี่มันกี่แอมป์วะนี่ฮะ2 แอมป์เนาะ2 แอมป์ไม่มีมี3 แอมป์ก็ใส่3 แอมป์เข้าไป นะครับ ฟิวที่มันพอที่หาซื้อได้เนี่ยก็มี3 แอมป์มี5 แอมป์อยู่เนี่ยนะครับ10 แอมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 2.5 แอมป์เนี่ยไม่มีขายในแถวนี้นะ ไม่เป็นไรเนี่ย ใส่3 แอมป์ได้ไม่เป็นไร ห้างคือเก่านะถ้ามันช็อต ถ้ามันใช้ได้มันก็ไม่มีห้างแล้วครับ แม่นแล้ว ครับทีนี้ก็เอาฟิวใส่แล้วก็บัดกีซะนะครับ บัดกีซะหน่อย <coughs> อากาศค่อนข้างร้อนนะช่วงนี้ ฝนมันหมดแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ มีฝน ปลายฝนแล้วแหละครับ เดี๋ยวมันทำไมมันกิ้งไปกิ้งมาไง <laughs> มากมายหลายแบบ บางทีให้ความร้อนเยอะอันนี้ฟิวขาดด้วยซ้ำนะเพื่อนไม่ใช่ธรรมดานะ กะว่าจะบัดกีฟิวหน่อยขาดก็มีนะครับ ไม่ให้ความร้อนมันเยอะมากนะต้องบัดกีเร็วๆหน่อยนะเพื่อนนี่ทำอย่างนี้นะครับ บัดกีเลยนะครับ ตะกัวเรานี่แหละ บัดกีเข้าไป ของเขาเนี่ยเสียบอย่างดีของเราบัดกีเอาไม่มีหลุดเนี่ยเจ้า เอาดูกันหน่อยสุขภาพของฟิวเป็นยังไงบ้าง ใช้เสียงนี่แหละเนาะ โอ้ฟิวเราไม่ขาดสุดยอดนะแล้วใส่ไดโอดนะครับใส่ไดโอดแล้วมาดูไฟ300แล้วใส่ MOSFET ครับ เอาล้างออกก่อนนะครับ นี่ใส่ไดโอดนะครับใส่ไดโอดเข้าไปแล้วนะครับตัวที่มันเสียก็ใส่เข้าไปนะครับ ถูกต้องตามทิศทางอะไรเรียบร้อยเพื่อนก็ดูด้วย ทีนี้มาดูไฟ300ที่ตกคอม C ตัวนี้ ถ้ามีก็ใส่ MOSFET เลย มาดูไฟ300ก่อนนะครับ <coughs> มันบังนะ ตรงนี้เนี่ย ขั้ว C เนี่ย มีไฟมายังไม่รู้เนี่ย มาแล้วนะครับ296นะครับ300 303นะ มีแล้วนะครับถือว่ามีแล้วนะครับไฟไม่นิ่งนะครับตัวนี้เพราะว่ามันแล้วแต่ไฟขาเข้ามันจะมา ทีนี้ไฟมันก็จะค้างพอไฟมันค้างแล้วก็ใส่อะไรเข้าไปมันก็จะดูดเราก็ไฟออกนะ ออกหรือยังอ่ะเนี่ยหรือว่าหลอดขาดโอ้ หวานไปนะครับเนี่ย อ้าวยังค้างอยู่ไหม ไม่ค้างแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็ใส่ MOSFET ครับเท่านั้นละ MOSFET ใส่เข้าไปได้ทาซิลิโคนด้วย ไม่รู้ว่าเล็งตรงไม่ตรงยังไงก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายแล้วก็ขันน็อตได้คือเก่า มาโอ้จัดไปนะครับนะ อยู่ในละไขควงก็ได้ นะครับตัวนี้มันก็คือภาคจ่ายไฟของเครื่องปรินเตอร์นะครับ ไม่รู้รุ่นอะไรเนี่ย ถ้าของเพื่อนเป็นเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ยเพื่อนก็จัดการมันไปเลยนะครับนะ3565นะครับ K3565 นะครับ MOSFET ที่ใส่อยู่เนี่ยนะครับ ถามว่ามีเบอร์แทนไหมเบอร์นี้ เบอร์แทนไม่รู้นะ เพราะว่า3565นี่หาง่ายสุดแล้ว นะครับ มันมีเลยพูดง่ายๆไปถึงร้านไหลซื้อบอกว่า K3565 มีเลยนะครับ ไม่ได้ เลยไม่รู้ว่าเบอร์แทนเบอร์อะไรไง ส่วนมากไม่ค่อยแทนนะครับเบอร์ไหนมีก็เอามาใส่นะครับ เพราะว่าในส่วนของเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเนี่ย มันใส่เบอร์อะไรมาแล้วส่วนมากก็จะมีขายด้วยนะครับเนี่ย <coughs> ตะกั่วไหลไปหากันแล้วเนี่ย โอ้มันไม่เห็นนะมันคือคูณบังนะครับ เดี๋ยว โอ้ เฮ้ยมันซูมมากไปปะเนี่ยฮะ โอ้ยจริงๆด้วย บางทีก็บ่นไปบ่นไปนะครับดูกล้องแล้วเอา เปลี่ยนทิศทางหนีตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ มันเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้ใส่ MOSFET ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีไดโอด Zener ไดโอดด้วยนะตัวนี้มันจะมี Zener ไดโอดตัวแดงๆเนี่ย ตัวนี้ ถ้าตัวนี้มันช็อตอยู่มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ในวัดดูนะครับ ไดโอดมันช็อตไหมนะครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับตัวนี้ ปรับมาที่วัดไดโอด โอเคไม่เป็นไรเนี่ยน่าจะดีอยู่ ขึ้นไหมเนี่ยโอ้ ผมเอาไปเสียบแล้วผม ทำสายไม่แน่นเนี่ย โอเคนะ ดูครับ เห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เสียนะครับแล้วตัวนี้ดีอยู่ ทีนี้ เราจะมาลองวัดดูว่าไฟมันจะออกไหมนะครับ20เท่าไหร่นะตัวนี้ C ตัวนี้30C ตัวนี้50โวลต์นะครับ ไฟที่ออกมาก็จะเขียนไปกำกับบอกไว้31นะครับ31ถ้าจะเลยไปสักนิดนึงเป็น32 33ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าต่ำกว่าไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนี่ย เพราะว่าเราต้องชดเชยในส่วนของมิเตอร์ว่ามิเตอร์นี่มันอาจจะเพี้ยนไปนะครับ เวลาจะวัดไฟเพื่อนก็วัดตรงนี้นะครับวัดคอม C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับขั้ว C ตัวนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จิ้มไว้นะครับ ผมถึงจะมีมือมาจับปลั๊กแล้วก็เสียบนะดูนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ31เป๊ะเลย เฮ้ยทำไมมันเป๊ะอย่างเงี้ย บอกว่า31ก็31เป๊ะเลยสุดยอดมาก เสร็จแล้วนะครับไฟออกแล้ว ทีนี้ไฟออกแล้วทำไงอะ ไฟออกแล้วเดี๋ยวหลอดไฟมาโหลด ดูก่อนเนาะติดไหมนะครับ ก็นี่นะครับต่อคอม C ตัวฟิลเตอร์นี่เลยนะครับ เอางี้ดีกว่า มันจะติดไหมนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไฟติดแล้วไฟมันจะตกลงหรือเปล่านะครับ ตกลงเล็กน้อยไม่เป็นไรนะตกลงมากเป็นนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กดูเลยติดไหม โอ้พูดง่ายๆก็คือหลอดไฟหลอดนี้มันหลอดไฟกี่โวลต์นะนี่24 โวลต์นะนี่เนี่ย <laughs> นะครับเสียบหน้าไม่ได้เดี๋ยวหลอดขาดเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ ไฟมันจะตกไหมนะครับ switching power supply เนี่ยตัวนี้นะเห็นมันตัวเล็กๆอย่างนี้มันจ่ายไฟได้สูงหลายแอมป์อยู่นะนี่นะ5 แอมป์เปล่าเนี่ยนะฮะ ดูครับ เรา31ไม่ตกเลยนะครับโอเคนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ประกอบเข้าไปตามเบ้าเก่าของมันนะครับเพื่อนครับ ก็จบงานแล้วนะครับนี่จบแล้วนะครับนะคลิปวิดีโอยาวมากนะครับ เอาเป็นว่าพบกันใหม่คลิปต่อไปดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้เหลือแต่ขันน็อตอย่างเดียวนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ทักทายได้นะครับคอมเมนต์ทักทายได้ อย่าสอบถามเรื่องงานนะครับ แค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว <laughs> โอเคนะครับเอายังไงคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามานะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่4นะครับเดือนอะไรเนี่ยตุลาเหรอตุลานะครับ กันยาตุลานะครับ63นะครับวันที่อัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ภาคจ่ายไฟตัวนี้นะครับโอ้ใช้เวลาเนิ่นนานมากเลย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ